โอ้ยแม็กซ์ ง่วงนอนเลยจ้า โอ้ยขาดแม่ไม่ได้เลย ดูลูกรัก อื้อหือ 2 ปีกว่าแล้วลูก โอ้ย โอ้โห น่าสงสาร ง่วงนอนเหรอ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วจ้า หิมลุกทีวี ดูสิฝนตก ฝนตกแล้วหนูง่วงนอนมาก ข้างนอกอะมืดมากจ้า นอนไป โอ้ย ป้าป้านานาลืมแม็กแล้วยังครับ ห่างหายไปนานมาก อื้อหือเศร้าๆนี่ไม่ได้แล้วนะคะ ผมง่วงนอน <laughs> หิมลุกไหม แม็กขาดแม่ไม่ได้เลย <laughs> He's so sad. He wants sleep or something. วันนี้แม็กได้กลิ่นฝนตกข้างนอก อากาศลอยเข้ามา No, don't joke him. ไปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย.